ครับ
เออแล้วนี่เขาจะมีมาเขาจะมีอัลบั้มอัลบั้มอะไรมา
ตอนนี้นี่นี่นี่ก็มีงานเหมือนกัน
แบม
ของต้นใช่ไหมครับ
อัลบั้ม
ของต้นตอนนี้มีคอนอ่าเป็นโปรเจกต์ Calling Love สองครับผมก็ของต้นเป็น
Calling Love
ของต้นก็เป็นหนึ่งในอ่าคนที่ได้มีส่วนร่วมในในนี้ด้วยก็เหมือนเป็นหนึ่งเพลงของเราแต่เป็นซิงเกิลที่สี่แล้วครับชื่อว่าเพลงนาทีที่ไม่มีฉันครับ
เอาล่ะ
นี่ก็อยู่ไปอยู่ไปก็หน้าคล้ายๆกันนะ
จริง ไม่นี่เรื่องจริง
จริงๆรูปหน้าคล้ายๆกัน
โทนเดียวกันหมดเลยเนี่ยถ้าจะเปลี่ยนสี
อะไร
พูดอย่างนี้ผมเสียใจนะเนี่ย
ผมเหมือน
นะ
ไม่ใช่
ผมไม่คล้ายบ้านบ้านผมไม่คล้ายเลยครับผมผมนี่ดำเหมือนเดิมนะฮะสงสัยที่
หนึ่งคะแนน
นี่นี่เขาแชมป์ปีที่สี่
บ้าน
ครับ คนที่แสดงสองคนนี้ก็ไม่ทันดูตอนที่มันเป็น original เลยใช่ไหมมาตามนั้น original ไม่ทัน
ใครจะทันอ่ะ
นี่ไงทัน
พี่นัททันไหม
ทันเหรอ
ทัน ทัน
ไม่น่าเชื่อเลย
บ่งบอกเลยเนี่ยว่าสี่สิบอัพ
ไม่ถึงเว้ย โอ้ยเก่ามาก เป็นเกมโชว์แรกๆเลยอะ
แต่คือยังเคยมีช่วงที่หยุดไปพักหนึ่งป่ะ
ใช่ นี่มันกลับมาไง
เนี่ย return
มันเรียกมาตามนั้น Return
ห้องน้ำที่บ้านพี่ไม่มีเหรอ สนิมขึ้นใช่ไหม
อะไร
ผมมันตกสี
ตกนานมาก
กรุณาอย่าส่ง